หารถใช้งานราคาถูกๆ ECO CAR เน้นความประหยัดน้ำมันและความทนทานอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าหารถกลุ่มนี้นี่นะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ เพราะว่าวันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นที่มานำเสนอกันนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังของเขาแฮชแบ็กก็คือเขาเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย นอกเหนือจากพื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ลึกลงไปอีกเขายังสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นถาดเหมือนถาดพลาสติกเนาะมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า เวลาที่เราซื้อของหรือถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ เก็บรองเท้าแล้วปิดไว้ตรงนี้มันเป็นชั้น มันวางเป็นระเบียบเรียบร้อยกันดีนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบญจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลค่ะ ที่อุบลราชธานีนะคะ หารถใช้งานราคาถูกๆ ECO CAR เน้นความประหยัดน้ำมันและความทนทานอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าหารถกลุ่มนี้นี่นะคะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะ เพราะว่าวันนี้มีอีกหนึ่งรุ่นที่มานำเสนอกันนะคะ เรียกได้ว่าราคานั้นถูกมากๆเลยนะ สบายกระเป๋ามากๆเลยนะคะ กับราคาค่างวดที่ผ่อนไปแต่ละเดือนเนาะ มาค่ะ วันนี้พบกับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ หนึ่งจุดสอง GLX นะ คันนี้นี่มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ขับง่ายแน่นอนค่ะ ไซส์ของเขาก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ เล็กกระทัดรัดใช้ง่ายใช้คล่องตัวนะคะ เวลาหาที่จอดรถในพื้นที่แคบอย่างเงี้ย คันนี้เนี่ยทำได้ดีมากเลยเนาะ เพราะว่าไซส์ของเขานั่นเอง เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ นี่ ด้านหน้าของเขาเนี่ยอีกหนึ่งลูกเล่นของเขานะคะ เขาจะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เวลาสตาร์ทรถตรงนี้มันก็จะมีไฟปุ๊บขึ้นมา เพิ่มลูกเล่นให้รถของเรานั้นดูสวยงามมากยิ่งขึ้น มาดูในส่วนของยางดีกว่านะคะ แล้วก็ในส่วนของขอบยาง คันนี้นี่ตกแต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยางค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เรียกได้ว่าใช้กันยาวๆคุ้มๆนานๆไปเลยค่ะ ต่อจากล้อมาดูนี่ค่ะ นี่ มิตซูเนี่ยเขามีข้อดีเขาไม่กักเลยนะคะ ทุกๆรุ่นของเขานี่คือไฟเลี้ยวมาพร้อมติดพร้อมกับกระจกมองข้างตรงนี้นะคะ สีของตัวรถอย่างที่เห็นว่าเป็นสีเทานะคะ สีเทาเมทัลลิกแบบนี้สวยๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องฝั่งคนห้องผู้โดยสารกันก่อนนะคะ นี่ด้านในนี้ตกแต่งมาพร้อมกับสีเทาสีดำนะคะ ตกแต่งสีดำนะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้านุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพอย่างที่เห็นเลยคือสภาพนั้นสวยสดพร้อมใช้งานมากๆ คันนี้กับรถปี สองพันสิบเจ็ด รถสวยรถไม่โทรมนะจะบอกให้ เบาะผ้าเบาะผ้าของข้อดีของเบาะผ้าคือเขาไม่ได้อมความร้อน แล้วก็ รูปทรงของเขานี่เป็นแฮชแบ็กนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ด้านหลังของเขาแฮชแบ็กก็คือเขาเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย นอกเหนือจากพื้นที่ที่เราเห็นตรงนี้นะคะ ลึกลงไปอีกเขายังสามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันจะเป็นถาดเหมือนถาดพลาสติกเนาะ มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาที่เราซื้อของหรือถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะ เก็บรองเท้า แล้วปิดไว้ตรงนี้มันเป็นชั้น มันวางเป็นระเบียบเรียบร้อยกันดีนะคะ หรือจะใส่อะไรที่มันเป็นน้ำก็ได้เนี่ย ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นที่เก็บอุปกรณ์ชุดพวกล้ออะไหล่แม่แรงเนี่ย ตรวจสอบครบมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ นะคะ กว้างอยู่นะ อืม รุ่นของเขาเนี่ยจะมีบอกในส่วนของท้ายรถนะ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ มาพร้อมกับสีเทานะ เพราะว่าแต่ก่อนนี่เรามีสีขาวหลายคนจะบอกอุ้ยสีขาวมีแล้วสีเทามีหรือยังคะน้องเป็นสีดำมีหรือยังนี่จัดมาให้สวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ สภาพด้านในสวยมากเป็นเบาะผ้า นิ่มฟูสีดำสวยๆแบบนี้เลย ด้านข้างก็ตกแต่งสีเดาสีดำเงาเป็น no black สวยๆแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวน้องเบนพาไปดูในส่วนของฝั่งคนขับกันต่อว่าเขามีออปชันอะไรมาให้นะคะ ชึบนี่นะคะ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ดูพวงมาลัยของเขาสิคะ นี่พวงมาลัยของเขาเนี่ย ฝั่งนี้เป็นแบบ multifunction นะคะ มีมีจอมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวน้องเบนขอสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กัน ค่ะ นี่ไมล์ของเขานะคะ คันนี้วิ่งมาที่ แปดหมื่นแปดร้อยสี่ กิโลค่ะทุกคน เรือนไมล์สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็มีจอมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์ ระบบแอร์เนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบออโต้นะคะ เป็นแบบปรับเนาะ แต่ว่าปรับได้หลายระดับมากๆเลย พัดลมได้ถึงสี่ระดับ ความเย็นก็ตามที่ต้องการเลย ถัดมาในส่วนของด้านล่างเนี่ยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มีที่ใส่แก้วน้ำใส่ของมาให้ แก้วน้ำสองจุด เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดสวยมากค่ะทุกคนค่ะ ตกแต่งมาพร้อมสี piano black แบบนี้นะคะ เราไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ไม่ดูไม่ได้เลยนะ เพราะว่าห้องเครื่องนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ชุบ อืม อึ๊บค่ะ มาค่ะ ดูห้องเครื่อง ซูมให้ดูใกล้ๆ ในส่วนของน็อตค่ะ น็อตฝากระโปรง มาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น็อตฝากระโปรง หรือแม้กระทั่งน็อตแก้มข้าง คานหน้าทุกจุดเลยนะคะ ดูน็อตทุกตัวเลย เรียกได้ว่าเป็นรถที่สวยเดิมมากๆนะ เพราะอะไร เพราะที่นี่การันตีรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาให้นะคะ คัดสรรคุณภาพเน้นๆเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่น่าสนใจที่ใครกำลังมองหา เน้น ECO CAR คันเล็กๆ น่ารักน่ารัก ราคาประหยัดผ่อนสบายๆกระเป๋า ต้องคันนี้เลย เดี๋ยวน้องเบนขออนุญาตปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวน้องเบนสรุปให้ฟังนะคะกับคันนี้นะคะ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รูปทรงมาพร้อมกับรูปทรงแบบแฮชแบ็กนะคะ วันนี้ราคาค่าตัวถูกมากที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สอง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือเริ่มต้นผ่อนสบายกระเป๋ามากๆเลยที่ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ สามพันแปดร้อย บาท และที่สำคัญคันนี้อย่างที่เห็นสภาพสวยเลขไมล์สวยน็อตเดิมไม่ขยับสักตัวเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โทรหาน้องเบนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะคะ หรือว่ามีจุดไหนมุมไหนที่อยากดูเพิ่มเติม add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามน้องเบนนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ฟังกันจนจบคลิปนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องเบนด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ